เขาเขาเว้านี่ใหญ่บ่
Hey, hey.
ให ญ่บ่แม่นใหญ่
I asked หลวงพ่อ if he want this much pancake. He said no. Half.
อืมพัทยาค่ะบอเดี๋ยวน้องบีไปหาเด้อนะครีมรักแร้หน่อยแม่ โอ้ยครีมรักแร้กับพวกครีมรักแร้เอามา นางบีเปิดให้หนึ่งนาทีนะคะมื่อเจ้าขาใครไวคนนั้นได้นะอันนี้นางบีบอกก่อน ตอบแทนที่นางบีหายไปหลายวันนะคะ แล้วก็ อัน TikTok บอกนางบีบ่ให้นางบีไล่มื้อนี้กลับมาไล่แต่หนึ่งนาทีนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าของเบิดก่อนจังซี่นะคะ ถ้าของหมดก็คือหมด ถ้าเวลาหมดนางบีเอาตะกร้าออก เดี๋ยวมื่อเจ้าเด้อฟังให้ดีๆนะคะ กับโปรนาทีทองนางบีขอจับเวลาหนึ่งนาทีนะคะเมื่อเจ้าขาจับเวลาหนึ่งนาทีในการสั่งซื้อใครได้ก็คือได้นะคะบ่ได้มาเฮ็ดให้ซูมือค่ะนะคะบ่เฮ็ดให้ซูมืออันนี้เมื่อเจ้าเรียกร้องมาก็ให้นะคะเมื่อเจ้าขาอ่ะสำหรับกาแฟหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะเมื่อเจ้าขาผู้ใดเบิ่งอยู่ณตอนนี้
เด้อ
ใครดูอยู่ณตอนนี้ เดี๋ยวก่อนค่ะ หาก่อนค่ะ หาตะกร้าก่อนค่ะ หาบ่พ่อ เอาไปในราคาหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยเก้าสิบนะคะมุเจ้าขาหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยเก้าสิบอ่ะหนึ่งสองสามปักหมุดให้แล้วค่ะ ใครไวคนนั้นได้ จับเวลาแล้วนะคะหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะมุเจ้าขาหนึ่งนาทีในการสั่งซื้อเท่านั้น เอาก็เอานะคะมุเจ้าขาเปิดให้แค่วันนี้ตอนนี้เท่านั้นค่ะ ผู้ใดที่มารอบรอบหลังไม่ได้นะคะมุเจ้าเด้อตอนนี้เท่านั้นค่ะหนึ่งนาทีในการสั่งซื้อนะคะหนึ่งนาทีในการสั่งซื้อเด้อมุเจ้าเด้อเอาสามสิบวินาทีสุดท้ายค่ะสามสิบวินาทีสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะมุเจ้าค่ะ สวัสดีจากฮาวายสวัสดีค่ะ โอ้ยี่สิบวินาทีสุดท้ายค่ะมุเจ้าค่ะยี่สิบวินาทีสุดท้ายนางบีเอาตะกร้าออกนะคะ หลังจากนี้นะคะ กับกาแฟหนึ่งแถมหนึ่งนะคะมุเจ้าค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะเจ็ดห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะมุเจ้าค่ะนางบีขอเอาตะกร้าออกนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ
ให้หลวงพ่อ
อือนะคะดำเงินดำท้องอยู่บ้านสิเบิดแล้ว หันตัว หันตัว รักแร้ค่ะ คุณเบล โอ้ คุณเบลชาไทยค่ะ คุณ เอ็ม แอนด์ เอ็ม พูดได้เสียไปอย่างอีก ฉันเปิดขายให้ก็ได้มั้งเตือนละคน โอ้ยเนาะ หลวงพ่อไปออกกำลังกายจริงๆด้วยทุกคน นางบีคือดีใจแท้
ดีใจ
ดีใจ เอาตรงเลยนางบีดีใจนางบี ชื่นใจมากค่ะ ที่ลูกแบบว่า ใครขายก็ต้องไปปลูกผักแล้วแม่ โคตรนี่ดีเนาะว่าให้ไปปลูกผักบัดนี้บังคับให้ขายของบัดนี้โอ้เนาะ นางบีชอบ ปลูกผัก มัก อยู่กับขี้ดินอยู่กับ อีหยังจังซี่เดี๋ยวรอดูเจเดนไปจ่ายตลาดมาด้วยนะคะเจเดนไม่รู้ยังไงน่าจะง่วงนอนเลยด้วยเขาตื่นนอนตั้งแต่เก้าโมงเช้า แม่บังคับที่จะให้ลูกนอนต่อนะคะมื้อนี้ก็ถือว่าวันอาทิตย์ตัวแม่เองก็อยากจะอยากจะแบบ นอนตื่นสายๆเอาเอาอีหลีเลยค่ะเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะคะวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์โตแม่เองก็อยาก อยากนอนตื่นสายอยาก อยากมีเวลาแบบโอ้ได้นอนตื่นสักเที่ยงสักบ่ายโมงจังซี่นะคะเพราะเมื่อคืนนี้แม่ก็นอนตีสี่ นะคะมื้อเจ้าค่ะออกจากไล่สดนางบีก็ขึ้นไป ขังทึงนะคะนางบีก็เลยไปคุยงานกับไอ้สติ๊กต่อไอ้สติ๊กยังบ่นอนรอนางบีค่ะก็เลยคุยกันฮอดประมาณตีสามเกือบตีสี่แหละอะเออประมาณนั่นแหละหมูเจ้าค่ะ อันนี้นอนนอนไป เจ็ดโมงเช้าเจเดนตื่นขึ้นขอกินนม พ่อเขาก็เลยไปชงนมมาให้ พ่อไปส่งนมมาให้นอนหลับต่อถึงเก้าโมงแม่ก็อ๋อโอเคเก้าโมง ลืมตาลืมตาเบิ่งโทรศัพท์โอ้ยเก้าโมงแล้วโอเคฉันพยายามกล่อมลูกให้นอนต่อดีกว่า หมูเจ้าเอ้ยเจเดน แห่ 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 ปีนหน้าปีนหลัง ยีราฟ ยีราฟ ไทยไทย ไทย Tiger นะคะมือเจ้าขา ไทยไทย เดี๋ยวก็จีราฟจีราฟ อีกอีกข้าวหนึ่งเอานิ้วมาแม่ก็หลับตา จุดพีคสุดทำให้นางบีตื่น คุณทายสิมันทำอะไรนางบี มาจูบแม่นี่คือแบบจูบแล้วก็จูบจูบประมาณ จูบประมาณเป็นสิบยี่สิบเทื่อได้จูบ จูบแม่ก็บ่ตื่นเนาะแม่ก็อืม thank you อืมมันก็เอาน้ำลายออกมา ถ่ายน้ำลายติดปากแล้วก็มาจูบแม่ แม่ก็อืมเจเดนขมอนอันนี้ยังไม่ใช่จุดพีคสุดนะมุเจ้าขาที่ทำให้แม่ตื่น จุดพีคสุดมันเปิดเสื้อข่อยขึ้น แล้วมันก็บิดหัวนมนางบี แล้วมันก็ยืดจังสี่มุเจ้าโอ้ยโอ้ยนางบีฮ้องเสียงหลงมุเจ้าขาเจ็บยังบักคักมันเปิดเสื้อขึ้น ตอนแรกเขาก็หมุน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 แล้วมันก็ยืดปักปักโอ้ยมุเจ้าเอ้ยอดมาได้ก็เลยตื่นคันกูนอนกูคือสิระบมซ้ำหัวนมกูหลุดออกจากเต้าพุ่นละโหทุกคนมันเจ็บคือแบบมันมันดึงสุดกำลังนะมุเจ้าเข้าใจบ่ว่าลูกนั้นดึงสุดกำลังของเขานะมันก็ดังป๊อกป๊อกปฏิโทเฮ็ดเธอเดียวเนี่ยกับใครสี่เถื่อมุเจ้าขาจนกูน้ำตาไหล ก็เลยตื่นซะเออตื่นกับตื่นก็เขาก็อาจจะไปเบิงไปเอาหนังสือขึ้นมาไปเอาหนังสือ หนังสือเขาเขาชอบหนังสือเนาะเอามา ปลาปลาเขาก็เราพยายามที่จะคุย ที่จะคุยแม่กับนอนแม่ก็แต่จริง ๆ แล้วคือแม่คือแม่แม่ไม่อยากคุยด้วย เพราะว่าแม่อยากให้เขานอนต่อเพราะตัวแม่เองอยากนอนเขาก็ปลาเขาก็เปิดอุ๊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 บราบรา zebra zebra ม้าลายบราบราแล้วแม่กูก็บ่หันมาเออมาก็บ่หัน ลูกเฮ็ดจังไดก็บ่แม่ก็บ่อันนี้บ่มีความร่วมมือ ฮ้องหา auntie แบบนี้ฮ้องหา auntie บังคับให้แม่โทรหา auntie ก็เลยได้โทรหา auntie คุยกับ auntie ไปประมาณครึ่งชั่วโมง ติเต้เขาเรียก auntie เต้เต้เขาเรียกเจเน็ตเนตเนตเรียกพี่หมวยหมอย <laughs> โอ้ยลูกกูอีหลี โอ้มาเจ้าเอ๋ยเฝ้าเพื่อนลูกนี้ มันหูพวมเนาะหลงลูกค่ะอีหลีหลงลูก มันบอกเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ใครที่มีลูกในช่วงวัยนี้เป็นช่วงที่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ตายายคนรอบข้างมูเจ้าค่ะ เป็นช่วงที่หลงลูกมากเลย ช่วงนี้ อีหลีค่ะ เออเว้าพื้นเว้าพื้นแล้วคิดฮอดเนาะยามใดมันสิมาแม่ให้ไปซื้อของอยู่ตลาด แม่ให้ไปจ่ายตลาดน้าอังเขาบอกเดี๋ยวหนูจะถ่ายวิดีโอว่าซั่นแม่ก็เลยทำตะกร้าให้เขา สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่และกดติดตามด้วยนะคะ แม่ก็เลยเฮ็ดตะกร้าให้เพิ่นนะคะมุเจ้าค่ะ ให้เขาไปจ่ายตลาดก็บ่รู้เด้ว่าสิไปจ่ายได้หรือบ่ได้ก็ถ้าเบิ่งค่ะ ว่าเพิ่นสิจั่งใด <coughs> ป๊าดข่อยขายกาแฟได้ตะกี้นี้ขายกาแฟไปเกือบร้อยเซตเลยเหรอป๊าดดิโถคือขายได้หลายแท้หมู่เจ้าค่ะ มายัง ยัง สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่และกดติดตามน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ จะไปปลูกผัก วันนี้จะไปปลูกผักที่บ้านอีกหลังนึงค่ะ แล้วก็สิไปแบบ แล้วก็นางบีกะว่าจะไปเอ่อทำไอ้นี่ด้วยค่ะ พาลูกไปว่ายน้ำด้วย ไปอย่างสิมื้อนี้วันวันอาทิตย์ เข้ามากันแล้วเหรอ มาแล้ว ยัง อืมลองนั่งรอใจเด่น ผู้ใดอยากได้หยังบอกมาค่ะ บอกมา ยกเว้นกาแฟแล้วเด้อกาแฟเปิดให้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะคะมื้อเจ้าค่ะ เปิดให้ซ้ำนั่นค่ะบ่ได้เปิดให้อีกแล้วเด้อสำหรับกาแฟเด้อมื้อเจ้าเด้อแม่รีวิวบ้านโน้นให้ดูหน่อย ไม่มีอะไรเลยนะคะ บ้านหลังโน้น บ้านหลังโน้นบ่บ่บ่ได้มีอหย่างตอนนี้คือนางบีอ่ะนางบีอยาก อยากทำไอ้นี่ค่ะนางบีนางบีชอบปลูกผักนางบีชอบการเกษตรนางบีก็เลยสั่งของมานะคะเจ้าค่ะ สั่งร้านห้านไว้ตั้งผักจังซี่นะคะเอออย่าเพิ่งลงไลฟ์นะ รอดูเจเดนไปจ่ายตลาด อิลีติ วันนั้นน้องมาลีน้องกฐินซื้อกาแฟนางบีกับอังกฤษบอกว่าชอบกินน่ารักมาก นางบีไม่เห็นนะคะนางบีบอกอยู่นะคะพระเจ้าค่ะนางบีนางบีอยากให้น้อง เดี๋ยวนางบีอยากเอาไปให้น้อง ไม่รู้ว่าน้องกลับไปหรือยังมันนางบีไม่รู้ว่าน้องบินจากมงบอสั้นก็สิได้เอาไปให้ น่ารักมากเลยนะพระเจ้าค่ะ แปลกเนาะคิดถึงปุ๊บเห็นปั๊บอ้าเป็นอันดีน้ำกันได้เอื่อยบุญภาวาสนาทรงได้เอ่ยพี่บีใช้แชมพูอะไรคะเซรั่มดูแลใช้ของอะไรผมสวยมากโอเค แชมพูนางบีใช้แชมพู แต่ก่อนนะคะมุเจ้าค่ะ แต่ก่อนตอนสมัย อ่ะโอเค นางบีใช้ว้าวเดี๋ยวเขาก็หาว่านางบีโปรโมทอีก โอ้ my god เออนางบีใช้ครีแต่ว่านางบีใช้ครีมนวด ถ้าถามถึงครีมนวด ถามถึงทรีทเมนต์นางบีใช้ของบีซี่ค่ะทรีทเมนต์น้ำนมข้าวตัวนั่นนะคะ เป็นทรีทเมนต์แต่ขันบอกแชมพูก็สิหาว่ากูโปรโมทอีกมื้อนั่นกินสมมื้อเจ้าเอ๋ยก็หาว่ากูโปรโมทโอ้กูเลยสิเป็นบ้า เอออีหลีเด้ โดนนะคะมุเจ้าขาบอกว่านางบีโปรโมทสินค้าว่าสั้นโปรโมทแบรนด์ว่าสั้นมันขึ้นนะคะเนี่ยถามดูสิผู้ใดที่เบิ่งนางบีดูๆนะเห็นบ่บอกว่านางบีโปรโมทแบรนด์โอ้ตายใส่นาฬิกาเห็นนางบียกนาฬิกาขึ้นให้ดูข้อมือจังสิว่านางบีโปรโมทแบรนด์เอออีหลีค่ะเมียเช่าใสดังฮะคืออะไรเมียเช่าใสดังคืออะไรจริงค่ะพูดเรื่องส้มเตือนเลยอีหลีพูดเรื่องส้มเตือนค่ะโปรโมทไปเถอะใช้ดีต้องบอกต่อนางบีพูดไปนางบีโดนเตือนไงคะแล้ววันนี้มันจะกลายเป็นอันนางบีละเมิดอีคอมเมิร์ซแม่นปะมันสิกลายเป็นนางบีละเมิดอีคอมเมิร์ซมันก็สิเฮ็ดให้นางบีก็สิบ่มีทางทำมาหากินถ้าอีหลีค่ะมุเจ้าค่ะโดนนางบีโดนโดนบ่อยมากเรื่องการโปรโมทแบรนด์จังซี่นางบีถึงได้บอกไงคะว่ารีวิวบ่ได้เขาสิหาว่านางบีโปรโมทไปแล้วนางบีอ่ะโดนละเมิดเออเขาห้ามเว้ามือนั่นนางบีคุยเรื่องส้มนะกูพูดส้มอีกแล้วเดี๋ยวกูโดนอีกไหมเนี่ยนางบีพูดเรื่องส้มมูเจ้าค่ะว่านางบีโปรโมทแบรนด์คิดเอาสิช่องจะโดนโดนปิดกั้นไหมหรือโดนบล็อกไปเลยช่องหนึ่งนะคะมันจะลดค่าการมองเห็นสองถ้าบ่อยๆซ้ำๆนะคะก็จะโดนบล็อกไม่ให้ไลฟ์อาจจะเจ็ดวันหนึ่งเดือนจังซี่นะคะหรือถ้าเกิดว่ายังละเมิดอีกบ่อยๆเข้าอีกก็ปลิวไปเลยค่ะปิด TikTok เราไปเลยมันเป็นอย่างซี่นะคะเป็นเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน TikTok เราคือปลิวไปเลยนะคะเออมันธรรมดาอยู่ใสมือเจ้าค่ะเห็นบ่ใจร้ายคืออย่างนี้ตัวนังบีบ่แม่นลูกรักเขาเนาะบะเขียบอยู่ใสบะเขียบไปอันไปจ่ายตลาดค่ะบะเขียบไปจ่ายตลาดค่ะงั้นแม่ไม่ต้องพูดเบ้าบ่ได้ถ้าจะโปรโมทขายของนี่คือขายได้แต่ของตัวเองเด้มือเจ้าขาโชว์ก็ไม่ได้โพดอีหลีเด้แล้วคือแบบว่าทำไมคือฉันน่ะที่แบบแบ่งปันยังซี่นะบ่ได้หรอหรือว่ายังไงโอ้ เป็นตาเรือใจปะล่ะ ตาเรือใจอีหลีเนี่ย มา ผู้ใดอยากได้อย่างหนึ่งหัน เมาเบิดตลาดแล้ววะ <laughs> ไปซื้อหลายอย่างเติบอยู่นะคะ มือนี่ไปให้ไปซื้อหลายอย่างเติบอยู่ เดี๋ยวแกะส้มไว้ให้เขาก่อนค่ะ ไม่เห็นลูก อยากได้ดำเงินดำทองค่ะแม่ โอ้ดำเงินดำทองเขาเจ้ามาหอบเอาไปอยู่เด้นึงหันนะทุกคน เขาเขามาหอบเอาไปอยู่เด้นึงหันนะโมเจ้าค่ะเปิดเท่าใดก็เบิดหลวงพ่อมาแล้ว หลวงพ่อมาแล้ว ล่าสุดหลวงพ่อมาแล้ว เปิดดำเงินดำทองให้ก่อน <coughs> หนึ่งเซตนะคะ ราคาห้าร้อยเก้าสิบนะคะมือเจ้าขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตะกร้าก่อน หลวงพ่อมาแล้วไอ้หลวงพ่อมันมาแล้ว อย่าเฝ้าขายเฝ้ากับหลวงพ่อ Hello Hi Jensen Where have you been?
Gym.
Huh?
Gym.
Really?
Yeah.
Come here, come here. The people ask about you a lot.
Ah.
Huh?
Uh,
Come on.
yeah. Hold on.
You you know if I like um แบบนึงอืม นะคะ บอกเพิ่นค่ะ บอกเพิ่นทั้งสี่นะคะ Have we have experience about that before, right? เออ
I don't know. Do I go?
อืมหนูไปไหนมาลูก
Huh?
หนูหนูหนูไปไหนมา ไปใส่มา เข้าใจบ่
Huh?
อยู่เข้าใจไหม
What is that?
เข้าเข้าใจ is mean you understand บ่
No.
ไปไปไหนมา is really simple
No.
sentence ไปไหนมา
Gym.
จิมครับ
Gym, huh?
อืม มาเบาดีๆ มาเบาดีๆ จิมครับ
I'm gonna go lay down.
โอเค and you ไป exercise มา
Yes.
Exercise which part of your body?
Arms.
Arm?
Yeah.
Right here?
Higher.
Higher? Right here?
Yeah.
Oh, I think it's start getting like can because when the people they just go exercise it can feel something, right?
Mm-hmm.
โอ้เห็นบ่ตาติดโท
I lay down now.
โอ้ See, they said you very handsome. Wow, look, look, look.
เออเห็นบ่นั่นเพิ่นอยากอายนะ เห็นบ่ See Oh my god See โอ้ยอยากอายโอ้ยเลิกเลิก handsome man โอ้ยเนาะโอ้ยอยากอายโอ้ยหลบโอ้ยหลบ again โอ้ยขอบคุณครับลูก
Coming up.
เอ อ
Okay, I'm gonna go lay down now.
โอเคเห็นบ่โอ้เห็นบ่บอกแล้ว เป๊ะค่ะ เป๊ะ อืมเป๊ะอีหลีค่ะมือเจ้าขาที่นางบีบอกว่าเขินแม่นบ่เฮ้ยมันหันแห่งงานแห่ง I can feel his arm right here.
Can you do it?
Yeah?
I feel.
Really? Possible, eh?
Yeah. อุ้ยเนาะมือเจ้าเอ๋ยเป็นแบบเฮ้ยบ่ยองบ่ได้
This is the the best.
ลูกวัยนี้นะคะมือเจ้าขา เปิดตะกร้าเนี่ยจ้ะคุ้มหิวดีมากๆ โอ้ลืมข้าแต่เว้า <laughs> ลืมลืมก็ลืมลืมลืมนางบีขอโทษ <laughs> หนึ่งเซตห้าร้อยเก้าสิบนะคะ เวลานางบีขาย วันนี้เอาไปนะคะ ใครไวคนนั้นได้เด้อในราคา